เครื่องดื่มแห้ง
กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับสกู๊ปจากเครื่องดื่มแฮงนะครับ เครื่องดื่มแฮงได้ร่วมกับรายการ Yes I am นะครับส่งเสริมคนทำความดีนะครับ โดยให้คุณผู้ชมส่งคลิปทำความดีสั้นๆเข้ามานะครับในรายการนะครับ ไปดูกันว่ามีคลิปไหนนะครับที่ส่งเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็เขาทำความดีในรูปแบบไหน ความดีทำไม่ยากครับ ถ้าคุณตั้งใจที่จะทำความดีครับ
เครื่องดื่มแฮง มีแฮง ไม่มีแฮง
นั่นคือคลิปทำความดีนะครับจากน้องๆนะครับที่ตั้งใจทำความดีนะครับ ความดีอยู่ใกล้ตัว แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากมากที่คุณจะต้องทำนะครับ หรือทำได้นะครับ ไปพบกับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแฮงนะครับ คุณจะได้รู้ว่าคุณสมบัตินะครับของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแฮงมีอะไรบ้าง แล้วทำไมทำให้คุณแก้อาการเมาค้างได้ไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับทิปดีๆจากเครื่องดื่มแฮงค่ะมีแฮงไม่มีแฮงแน่นอนและสำหรับในวันนี้นะคะมีข้อมูลผลิตภัณฑ์ดีๆจากเครื่องดื่มแฮงทั้งสามรสชาติมาฝากกันค่ะเริ่มต้นกันด้วยค่ะรสชาติแรกสำหรับแฮง Original ฝาสีดำนั่นเองเขาจะมีส่วนประกอบสำคัญนั่นก็คือ Gluta Yeast Extract ดีค่ะซึ่งจะมีส่วนช่วยในการทำให้คุณตื่นเช้ามาแล้วไม่มีอาการ hangover นั่นเองสำหรับอาการ hangover ค่ะก็คืออาการวิงเวียนปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนมึนแล้วก็เพลียทำให้คุณทำงานไม่ได้สำหรับรสชาติ original เอาไว้ดื่มหลังดื่มแอลกอฮอล์ค่ะและอีกหนึ่งรสชาติค่ะรสชาติที่สองคือแฮง for Play ฝาสีส้มนั่นเองสำหรับแฮง for Play ค่ะส่วนประกอบสำคัญก็คืออินูลินเขาจะมีหน้าที่ช่วยในการจับสารพิษที่อยู่ในตับแล้วขับออกมาค่ะทำให้ไม่มีแอลกอฮอล์ตกค้างในร่างกายของเรานั่นเองสำหรับแฮง for Play เอาไว้ดื่มก่อนที่พวกคุณจะไปปาร์ตี้ค่ะรสชาติที่สามค่ะนั่นก็คือแฮงเวอร์จินฝาสีชมพูคุณสุภาพสตรีทุกคนนิยมดื่มมากเพราะว่าส่วนประกอบสำคัญก็คือคอลลาเจนนั่นเองยิ่งดื่มบำรุงตับแล้วยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้คุณด้วยค่ะก็สามารถดื่มได้ตลอดเวลานั่นเองไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็สามารถดื่มได้นะคะ
นั่นคือกิจกรรมดีๆนะครับที่แฮงส่งเสริมคุณทำความดี แล้วก็ข้อมูลดีๆจากผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแฮงนะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแฮงมีแฮงไม่มีแฮงแน่นอนครับ พบกันสัปดาห์หน้านะครับสกู๊ปต่อไปจะเป็นอะไรยังไงติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณมากราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย
เครื่องดื่มแห้ง
อ่าเราพาสาวๆไปเรียนทำกาแฟแล้วครับพี่หมอครับกาแฟเนี่ยมันมีกี่ประเภทเอาจริง
ครับ จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกมีชนิดหลักๆที่รู้จักกันก็เอสเปรสโซ่
ๆครับ ครับ ครับ
อ่าอเมริกาโน่
ครับ
ค่ะ
กาแฟดำแล้วถ้ากาแฟใส่นมก็เป็นลาเต้
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตก็จะเป็นมอคค่า
ครับ
ค่ะ
อ่าประมาณนี้แล้วก็มีคาปูชิโน่ใส่ฟองนมด้วย
ครับ
โอเค
อืม
แค่นี้ห้าประเภทเขาบอกว่ากาแฟที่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 เอ่อมีคุณภาพดีจริงๆ
ครับ
คือกาแฟที่ทานไปแล้วรสชาติแบบเอ่อละมุนแล้วก็นุ่ม
ค่ะ
อื
แต่บางทีคนไทยทานแบบนั้นเราก็บอกว่าเนี่ยกาแฟถูก
ม
ถ้ากาแฟดีมันต้องขม
โอ้โห ต้องขมเยอะ
อ่ามันก็เป็นโรบัสต้าโรบัสต้าก็คือกาแฟที่ถูกลงมา
คือมันเป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อครับ
ๆความเชื่อ
เป็นความเชื่ออืมแล้วเอ่อ เมื่อกี้เห็นเลยนะเวลาสตัมป์
ครับ
คือจริงๆแล้วมันคือมันเป็นเหล็กที่เอาไปสตัมป์เพื่อเพื่อให้มันอัดแน่น
อ่านกาแฟไหมคะ
อ่าเป็นการอัดเพื่อที่จะเข้าเครื่อง แต่ทีนี้น้ำที่จะบอกว่าน้ำหนักมือแต่ละคนไม่เท่ากัน
อ่า ครับ
มันก็จะมีผลต่อเนื่องไป ถ้าเรากดมันลงไปแน่นเกิน เวลามันไปเข้าเครื่องน้ำกว่ามันจะผ่านมาเลยกาแฟมันหนาแน่นถูกไหม
อ๋อ
อ๋อ
มันก็ออกมาช้า
คือมีผลกับรสชาติของกาแฟด้วยอืม
ใช่ครับ เพราะน้ำหนักมือแต่ละคนไม่เหมือนกัน พี่หมอเลยถึงถึงต้องบอกว่าแต่ละคนต้องมี perfect shot ของตัวเอง
อ๋อ
พี่น้ำหนักมือเท่านี้นะ แล้วอ่าเข้าเครื่องกาแฟเราจับเวลาของเราจะได้ประมาณกี่วิถึงจะได้ปริมาตรกาแฟเท่านี้
อื
อืม
อืม
ม
กี่วินี่คือเวลาที่น้ำไหลผ่านกาแฟแล้วลงมาใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ลงมาที่ถ้วยของเรา
ถ้าแน่นมากมันก็เวลามันก็เยอะ
เวลามันเยอะขม
อ่าฮะ ขมด้วย
อ๋อผมด้วย
อืม
ทิ้งไว้นานก็จะขมมากขึ้น
ถูกต้องครับ ก็จะเป็นแต่ละอย่างเป็นเทคนิคแต่ละที่กันไป
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างอย่างที่นี่ที่บอกว่ามีหัวเชื้อกาแฟเข้าไปก่อนก็คือ
อืม
เราใช้อาราบิก้าผสมโรบัสต้าลงไปด้วย
อืม
เพื่อให้มันเหมาะกับกับการชิมรสชาติของบ้านเราของคนไทย
อ๋อ อืมเพราะว่าขมไปก็ไม่กินเปรี้ยวไปก็ไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่
ก็ต้องทำให้ละมุนละม่อม
ละมุนละมุน
โอ้โห
อืม
เหมือนเป็นคอนเซปต์ร้านอบอุ่นละมุนหอมกรุ่นทุกรสสัมผัส
โอ้ย
ใช่ไหม
คนบ้าอะไรทำทุกอย่างมีคอนเซ็ปต์
คอนเซปต์
ไอ้ข้างหลังนี่รุ่นไหนอะไรยังไงครับพี่
อันนี้เป็นออสตินมินิครับ
น่ารักมากอ่ะ
เออน่ารักมากรถในฝันผมผมบอกพี่หมอไว้หลาย
ออสตินมินิ Mark สาม
ผมบอกพี่หมอไว้ตั้งสามปีแล้วผมอยากจะได้
ผ่านไปหกคันยังไม่ถึงแฮกเลย
เดี๋ยวไม่ถึงกูเลย แม่งคิวยาวมากใครใครมาสั่งรถพี่หมอนะครับบอกเลยครับมึงจองคิวเลยครับหกปีนะครับรถพี่หมอเองมันยังทำไม่เสร็จสักทีเลยครับ
ผมไม่เสร็จทำมาสิบปีแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะมัสแตงนะพี่
สิบปีแล้ว
เปิดประทุน
มัสแตงพี่กี่ปีแล้วนะ
สิบปีครับครบสิบปีพอดี
สิบปีแล้ว
ค่อยๆทำทำทำเอง
พอดีอ่ะ
เขาค่อยเมย์เชื่อไหมเขาค่อยทำมากเลยนะค่อยแบบ
มันต้องละเอียดละนะละเอียดละออไงในการทำอ่ะ
ไม่ใช่หรอกกว่าจะเก็บแต่ละชิ้น
ขี้เกียจ
อะไรแต่ละชิ้นก็จะ
แต่ละอะไรแต่ละชิ้นแล้วมัน
ไม่บางทีเราอยากให้ทุกอย่างมันเกิดจากมือเราอ่ะแล้วเราจะรู้สึกแบบ
อืม
เฮ้ยถึงมันไม่ ถึงถึง skill ความชำนาญเราจะไม่ถึงช่างที่เก่งๆ แต่เราจะภูมิใจกับมันตลอดว่าไอ้นี่มันเกิดจากมือเรา
เราอยากทำไง อืม
เคยเคยมาถ่ายพี่หมอเทปหนึ่งพี่หมอทุบกระทะล้อป้อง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  เฮ้ยพี่มึงทุบอย่างนี้เหรอเออเนี่ยแหละ handmade ต้อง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 เสร็จปุ๊บแปะเรียบร้อย
นี่ยังไม่เห็นในมุมของการเป็นสัตวแพทย์เลยนะ
เออนี่คือเขาเลี้ยงแมวพอบอกบอกพี่หมอว่า
อ๋อเลี้ยงแมว
ใช่
พอบอกพี่หมอว่าเนี่ยพี่หมอเป็นหมอสัตวแพทย์บอกจะเอาแมวมาหาบอกอย่าเอารถเอารถมาง่ายกว่า
เอารถมาเอารถมาง่ายกว่า
จริงเหรอ
เอารถมาง่ายกว่า
อาชีพเขาเรียกว่าเอาตั้งแต่เรียนจบมาก็ทำอาชีพสัตวแพทย์มา
อือหือ
จริงๆแล้วเป็นเจ้าของคลินิกโรงพยาบาลสัตว์ที่นึงที่เนี่ย
ครับ
เราก็เลิกไป
ครับ
วันหนึ่งถ้าอยากทำรถแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อ
เรา ทิ้งทุกอย่างไปตามหาฝันเราก่อนดีกว่า
อ๋อได้ทำในสิ่งที่เรารัก
ครับ
อืม
ทุกวันนี้ได้ทำตามฝันจริงๆยัง
ก็ยังมีอีกอีกหลายฝันที่อยากจะไปตามมันอยู่แต่คงต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่ลืมทิ้งวิชาชีพสัตวแพทย์ถ้าวันหนึ่งพอจะมีกำลังพอจะมีเวลาละ
ครับ
อยากอยากเอ่อทำอะไรให้ให้สังคมบ้างคืออย่างน้อยๆ ฉีดพิษสุนัขบ้าอย่างน้อยๆเอ่อทำหมันหมาจรจัดหรือว่าอะไรเงี้ยเราอ่ะ
เพื่อเพื่อสังคมบ้าง
อืม
คืนคืนเขาบ้างแค่นั้น
คือคือสังคม
ค่ะ
กับวิชาชีพเรา
นี่ร้านกาแฟนี่เป็นความฝันของเมย์เลยนะครับเนี่ย
อืม
ใช่
วันนี้มานี่แม่อะไรคิดอะไรไม่ออกนึกอะไรไม่ออกเฮ้ยเอาอะไรดีวะ
กาแฟร้านกาแฟ
อยากได้ร้านกาแฟเราเลยนึกถึงร้านกาแฟพี่หมอมาทันที
อ่า
ทำร้านกาแฟร้านหนึ่งยากไหมพี่
ยากไหม ผมว่าเอ่อถ้ามีทุน ไม่มากละทุกวันนี้นะกับกับการซื้อเครื่องหรือว่าอะไรต่างๆเป็นแพ็กเกจไม่กี่หมื่นบาทก็สามารถทำเป็นร้านกาแฟได้แล้วแต่ทีเนี้ยจะทำยังไงให้ให้มันแตกต่างจากคนอื่นแล้วก็
ครับ อืม ครับ
อืมให้ลูกค้าสนใจ
ใช่แล้วก็เอ่อรองรับอะไรบางอย่างของลูกค้าได้แม้กระทั่งสถานที่
อือหือ
อืม
หรือว่าอะไรต่าง
อือหือ
กาแฟเนี่ยมันมันมีอยู่สามสี่อย่างใหญ่ๆอย่างแรก
ๆครับ
คือเรื่องของรสชาติก่อน
อืม
น้ำหนักมือใช่ไหมพี่
ใช่
เรื่องของบรรยากาศ
อืม
ใช่ไหมบรรยากาศเรื่องของความสะดวกสบายเ
อือหือ
ใช่
พราะว่าไอ้คนกินกาแฟส่วนใหญ่มักจะหอบงานมานั่งท
ถูกต้องถูกต้อง
อ่ะถูก
ำนะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยนะครับกูต้องมีให้เขาสถานที่ต้องสะดวกสบายนะครับสุดท้ายที่เหลือเป็นเรื่องอัธยาศัยของเจ้าของร้าน
สถานที่ต้องนั่งสบาย
ถูก
อ่ะประมาณนั้น
ใช่ไหมร้านนี้ผมเชื่อนะหลายๆคนมาร้านพี่หมอนะครับติดใจอัธยาศัยของพี่หมอได้ดีนะครับ
พี่คนน่ารักมาก
มาคุยกันสบายๆอืม
เออคุยได้ทุกเรื่องครับมีเรื่องเสียตังค์ได้ทุกเรื่อง
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มานั่งที่เนี่ยเขาเขาก็จะมานั่งอ่าพูดคุยกันมีเรื่องรถเรื่องอะไรบ้างเราก็จะมานั่ง
อืม
นั่งกันที่สภากาแฟของเราที่นี่
อืมไม่ไกลครับไม่ไกลครับที่นี่ครับชื่อร้านอะไรนะพี่อีกทีนะ
อ่าจริงๆแล้ว บริเวณเนี่ยเป็นโซนของร้านชื่อเต็มๆคือ The Retro Classic Cafe
ครับ
แต่ว่าบริเวณโซนที่เป็นร้านกาแฟด้านหน้าสุดเนี่ยชื่อโซน
ค่ะ
Retro in Love
ครับ
อ่าก็จะเป็นโซนร้านกาแฟมีอาหาร
อืม
มี coffee เบเกอรี่ทุกอย่าง
ครับ
ที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ส่วนโซนด้านหลังก็จะเป็นอ่าเป็นรีสอร์ท
ครับ
ร้านอาหารละเป็นผับ meeting คาราโอเกะอะไรมี
กลางคืน
ครับอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับพี่
ตึ๊ดๆหน่อย
เติร์ด
อ่าอยู่บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมครับอ่าถนนราชดำเนินหรือเขาเรียกกันว่าถนนต้นสนที่นี่
ก็วันนี้ขอบคุณมากพี่หมอครับเดี๋ยวเราคงจะ
ครับ
ค่ะ
เดินเล่นทัวร์ปาจิงโกะของเราต่อไป
กินขนม
ได้เลยครับ
กินขนม
ตามสบาย
ขนมขนมมันน่าอร่อยนะ
อืม
ใช่
อ่าเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นขนมต่อใช่ไหม
เอามาชิม
หรือขนมทำเองด้วยไหมเนี่ย
ขนมเอ่อพี่สาวเป็นคนทำ
โอ
โอ
พวกพวกพวก้เค้ก
ยเป็น
้
homemade อีกเหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะว่าโรงเอ่อโรงโรงโรงทำขนมอยู่ข้างใน
นะครับนะ มีโรงทำขนมอีก
มีทุกอย่างเลยนี่ลงรถ
เฮ้ยนี่มันตำบลปะวะ
กาแฟ
<laughs>
ผับ
แล้ว
เออ
แล้วทำขนม
มีห้องเบเกอรี่ของพี่สาวเขาอยากทำ
มีห้องเบเกอรี่ด้วยโอ้แม่เจ้ามีทุกอย่าง
โอ้โห ไม่ว่าเดี๋ยวเทปหน้าเรามาเรียนทำขนมอยู่มั้ง
เทปหน้าจองเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาสาวๆมาเรียนทำขนมอีก
มีมีมีแน่แน่แน่ขนม ทำเค้กทำอะไรได้หมด
อ่านะครับ
โอ้
แมทกับสาวๆเดี๋ยวผมจะให้สาวๆใส่บิกินี่กับผ้ากันเปื้อนใสๆนะฮะมาทำขนม
โอเค
ก็ไม่ต้องใส่ข้างในอ่ะใส่เป็นผ้ากันเปื้อนปิดอย่างเดียว
<laughs>
อย่างเราๆครับสองคนก็จะชอบบอกว่าหน้าตาโหดร้ายทารุณมีหนวดมีเครานะครับจริงจริงๆนั่งเลี้ยงหมาอยู่
ถูกต้องครับ
นั่งลูบหัวหมาอยู่นะฮะ
ถูกต้องครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณพี่หมอครับขอบคุณครับขอบคุณครั
ครับสวัสดีครับขอบคุณคร
ับติดตามชมต่อครับเดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อไป
บ
ก็ติดตามพบกับกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเพื่อการกุศลทำบุญนะครับอีก
บ้าบอบอ
เอ่อหรือว่ากิจกรรมอะไรก็ตามทีที่เราจัดให้นะครับเพื่อสมาชิกของแฟนรายการนะฮะเร็วๆนี้นะครับจะมีโครงการนะครับไปสร้างพระอุโบสถไม้ที่สังขบุรีนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็มีเอ่อแรลลี่นะครับเป็นแรลลี่เพื่อสุขภาพนะครับพาคุณผู้ชมไป
อืม
ไปนวดนะครับไปนวดประคบสมุนไพรนะครับไปรักษาตามวิถีการแพทย์แผนไทยนะครับ
อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ในราคาประหยัดนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้ในในรายการแล้วก็ทาง Facebook ของรายการได้นะครับ
อินสตาแกรมของเราสองคนนะคะของพี่แฮกแล้วก็ของเมย์ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ด้านล่าง
เอาละครับวันนี้ก็สนุกสนานนะฮะเป็นที่น่าพอใจสำหรับผมนะครับเพราะว่าแต่ละคนกินไปแล้วเนี่ย
เยอะมาก
ขับรถขับรถถึงกรุงเทพนะครับคืนนี้ก็นอนไม่หลับเอานะสักวันนึงครับเดี๋ยวจะมีร้านกาแฟนะครับ Yes I am ร้านกาแฟนะฮะจะเป็น Yes I am Coffee นะครับเดี๋ยวไปตามกันร้านสเต็กก็จะทำนะครับร้านกาแฟก็จะทำนะครับเอ่อดาโก้ก็จะขายนะเอาไว้เถอะนะอะไรเป็นตังก็ทำไปนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวผมให้น้องๆสาวๆทิ้งท้ายกับหมายเลขโหวตของตัวเองหน่อยนะครับหมายเลขอะไรแนะนำตัวหมายเลขโหวตนะครับอ่ะเริ่มจากน้องก่อนครับ
แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อเหมียวนะคะ พี ไอ ศูนย์แปดนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะคะ
ครับช่วยทำบุญสงเคราะห์แอลกอฮอล์ลงท้องนะครับจะดีมากนะฮะ
ค่ะอันนี้พี เอฟ ไอ เลยคะ พี เอฟ ไอ
ไม่อ่ะไม่รู้ฮะอ่ะไปคนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
พี เอฟ ไอ เลยคะ
สวัสดีค่ะ ออมแอมนะคะ พี เอฟ ไอ ส่วนหนึ่งค่ะโหวตให้กันเยอะๆนะ
อืมอ่ะคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสนุกเกอร์ทีเด็ดค่ะ พี เอฟ ไอ สิบหกค่ะ
สนุกเกอร์ทีเด็ด
หมายความว่า
ก็คือสนุกเกอร์ที่เด็ดค่ะ
อ๋อสนุกเกอร์นั่นเองที่เด็ดนะครับอยากรู้ก็ต้องไปแทงเอานะฮะ
ค่ะ
ค่ะเมย์นะคะพี
อ่าจะได้
เอฟ ไอ ยี่สิบห้า เอ้ย เอ้ย
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ก็นี้อันนี้คือเป็นรอบ ยี่สิบห้า คนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้จะพบกับผมนะครับ ก็น่าจะก็น่าจะเป็นผมอีกแหละฮะไปทำพิธีกรเหมือนเดิมนะครับ ในรอบ สิบ คนสุดท้ายนะครับ ก็ไปเจอกันในรอบ สิบ คนสุดท้ายของ Last the Perfect Idol สองพันสิบสาม นะครับ และนี่คือความสนุกของวันนี้ครับ แต่ก่อนจบวันนี้ไปนะครับ ไปดูเฉลยก่อนดีกว่าครับ ว่าผลิตภัณฑ์จากดราโก้มอบโชคให้กับใครบ้างไปดูกันครับ ครับผมวันนี้นี่คือทั้งหมดจริงๆแล้วไปจริงๆแล้วนะ
ไปละเขาคงเบื่อแล้วแหละ
เออไปไปเขาคงเบื่อเราแล้วเรา
ไปจริงๆแล้ว
เออ
ลาหลายรอบแล้วนะครับพบกันใหม่ครับทุกวันศุกร์นะครับ
ใช่
ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับทาง Speed Channel ครับ True Vision หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับและทาง
ค่ะ
True PSI นะครับช่อง สามสิบห้า นะครับแล้วก็ถ้าเป็นกล่องอื่นๆไป จูนเอง
search ดูเอาเองนะคะ
search เอาเองเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ว่าอยู่ช่องไหน
ว่าอยู่ช่องไหนหรือติดตามได้ทางเว็บไซต์ของ Speed Channel นะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บาย
ห้าสี่สามสอง
ค่ะ ติดตามเราได้อีกหนึ่งทางช่องทาง
อ่านั่นแหละนั่น
ขำตัวเอง เดียวเหรอ
มามามา
อะไรวะ
ต้องอยู่เป็นเพื่อนนะมามา
ห้าสี่สามสอง
ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ติดตามเราได้ทาง YouTube นั่นเองค่ะ เป็นรายการย้อนหลังนะคะ search คำว่า Yes I am สามหนึ่งหก ค่ะ
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่ง
นั่นไงไม่รอดอ่ะเอาเอา
ทำไมวันนี้หลายครั้งจัง
เอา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 เทคเนี้ย
เราอย่าพูดเลยนะพูด